เอาวุ้นเส้นจ้ะ
วุ้นเส้นเอาเป็นน้ำตกเนอะ
น้ำตก
น้ำตกเนาะ คู่นะครับ
จ้า
หืม
คุณป้าครับอร่อยไหมครับ
อร่อยมากค่ะ
มากินบ่อยไหมครับที่นี่
มาบ่อยอะมา
ครับ
ทุกอาทิตย์เลย
ไหมครับร้านนี้
ก็บ่อย
ครับรสชาติเป็นไงบ้างครับ
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับผมครับ สูตรพิเศษคือของก๋วยเตี๋ยวคืออะไรครับ
คือสูตรน้ำซอสปรุงรสนะครับที่ทางร้านเป็นสูตรของทางร้านเอง
อ๋อคิดค้นขึ้นมาเองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสูตรเฉพาะของทางร้าน
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับคือน้ำซอสนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจะเป็นสูตรตัวเนี้ยซึ่งถ้า จะไม่ต้องปรุงเลย
อ๋อ
ลูกค้า
ไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหม
แค่คนแล้วก็ชิมก่อนปรุงครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ปรุง
โอเคครับ ครับร้านก๋วยเตี๋ยวนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดได้ มาสักพักแล้วครับเกือบ เดิมทีขายอยู่แถวละแวกใกล้ๆกับธรรมศาสตร์แถวบางขันนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ เราก็ ไม่อยากเจอปัญหาเพราะช่วงที่ออกมาเนี่ยเราเจอปัญหาเรื่องโควิด3 ปี กลุ่มลูกค้าหลักๆก็เป็นพวกนักศึกษา แต่ทีเนี้ย ถึงไม่เจอโควิดเราก็อยากจะหาทำเลข้างนอกใหม่ๆบ้างอยู่เพราะว่า เราเบื่อที่จะต้องเจอภาวะปิดเทอมการหยุดเสาร์อาทิตย์และนักขัตฤกษ์ ก็เลยเริ่มมองทำเลใหม่ๆ ก็ได้มาอยู่ที่นี่ธัญญะ เรียบคลองสองธัญญะ ติดกับหมู่บ้านคาซ่าคลองสองนะครับ
ครับ
ถ้า ท่านใดผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้
เห็น
ก๋วยเตี๋ยว เป็นสูตรที่ของทางร้านเองแล้วก็ ทานแล้วไม่ต้องปรุงนอกจากว่าคนที่มีความ ชอบแบบ รสจัดจ้านไปสุดๆก็อาจจะต้องเพิ่มเติมกันหน่อย
อ๋อเห็นสูตรพิเศษจริงๆก็คือมีน้ำซอสใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นสูตรเป็นน้ำซอสทางร้าน เป็นสูตรที่ทางร้านเอง ใส่เข้าไปใช่ทีนี้
ทำขึ้นมาเองใช่ไหมฮะ
พอลูกค้าทานแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยปรุงกันเพิ่มแล้ว
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้กลุ่มลูกค้านอกจากนักศึกษาก็เดิน พวกนี้เขาเดินทางกลับมาตามกลับมากินบ้างไหม
ด้วยความที่มันไกลตรงเนี้ยจุดเนี้ยที่ใหม่เนี่ยมันไกลจากที่เดิม แต่ก็เป็นลูกค้ากลุ่มใหม่ที่อยู่ในละแวกเนี้ยก็มีเข้ามากลับมาซื้อซ้ำ อยู่บ้างแต่ด้วยความที่ มันยังอยู่ในภาวะโควิดเนาะเขาก็อาจจะอยากให้เราเปิดช่องทางออนไลน์ซึ่งทางร้านก็ยัง ไม่ได้ทำก็อนาคตจะทำ โรบินฮูด นะครับจะได้ลูกค้าจะได้ไม่ต้อง เสียประโยชน์ในเรื่องของค่าขนส่ง แล้วก็ราคาสินค้าที่ต้องไปบวกเพิ่ม
อืมโอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ